พลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้เปิดเผยความคืบหน้าการเสียชีวิตของนายโนอึยจงชาวเกาหลีใต้ว่าผลการตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตมาแล้วเจ็ดวันการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลตำรวจไทยได้รับฐานข้อมูล ดี เอ็น เอ ของพ่อผู้เสียชีวิตจากตำรวจเกาหลีใต้แล้วอยู่ระหว่างการนำเข้าสู่การพิสูจน์เทียบเคียงกับตัวอย่าง ดี เอ็น เอ จากร่างของผู้เสียชีวิตค่ะที่คาดว่าน่าจะเป็นร่างของนายโนอึยจงถูกเก็บไว้ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ เมื่อวานนี้ตำรวจเก็บตัวอย่าง ดี เอ็น เอ จากญาติผู้เสียชีวิตสองคนก็คือพี่สาวและญาติคนอื่นๆนะคะซึ่งก็คาดว่าในกระบวนการนี้น่าจะใช้เวลาราวๆสามวันจึงจะทราบผลเนื่องจากเป็นการเทียบ ดี เอ็น เอ จาก ที่เก็บมาจากกระดูกอ่อนของศพจึงต้องใช้เวลานานกว่าปกติค่ะ ส่วนความคืบหน้าทางคดีที่จะต้องติดตามตัวผู้ต้องสงสัยที่คาดว่าในเบื้องต้นมีสามคนตำรวจเกาหลีใต้ได้ร้องขอหมายแดง ต่อตำรวจสากลหรืออินเตอร์โพลแล้วนะคะและก็สามารถจับผู้ต้องสงสัยได้หนึ่งคนที่ชื่อว่านายลุนอยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผล นอกจากนี้ยังได้ประสานไปยังสถานสถานทูตเกาหลีใต้ประจำประเทศไทยและตำรวจเกาหลีใต้เพื่อตรวจสอบประวัติอาชญากรรมของผู้ต้องสงสัยทั้งสามคนซึ่งในปัจจุบันเนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าเป็นผู้ต้องหาตามหมายแดงได้แล้วนะคะว่าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจที่ผิดกฎหมายหรือไม่ค่ะ